วันนี้เงินเฟ้อต่ำกว่าคาดค่อนข้างมากทั้งยุโรปทั้งอเมริกา มาตรการกระตุ้นของจีนเนี่ยอันนี้มาเถียงกันได้เลยนะผมยืนยันว่ายังไงเขาต้องกระตุ้น
มาแน่
นี้นะแล้วก็กระตุ้นอย่างรุนแรงด้วยตอนนี้มันมีความเสี่ยงจีนมีความเสี่ยงเงินฝืด deflation risk เนี่ยชัดเจนนะเขาต้องกระตุ้นรุนแรงต้องเป็น policy mix การเงินต้องผ่อนคลายการคลังต้องกระตุ้นอย่างเต็มที่เพื่อจะหนีไอ้ตัวเงินฝืดซึ่งมันรุนแรงนะตอนนี้ ผมยังยืนยันมุมมองนะภายในปี 2023 น้ำมัน 150 ดูเหมือนน่าหัวเราะเป็นไปไม่ได้ 100% จากนี้จะเป็นไปได้ยังไงนะครับแต่ว่าในอดีตที่ผ่านมาอย่าง 2008 เนี่ยน้ำมันขึ้นจาก 90 ไปเป็น 147 all time high ตรงนั้นใช้เวลาไม่ถึงครึ่งปีนะครับ เงินเฟ้อสายพันธุ์ใหม่เนี่ยมันกำลังก่อตัวเร่งตัวขึ้นและมันจะสวนทางกับไอ้เงินเฟ้อตัวพื้นฐานของโลกพัฒนาแล้วโดยเฉพาะอเมริกาเนี่ยเงินเฟ้อพื้นฐาน
เคค่ะ
core service ex housing อะไรที่เจอโรมพาเวลเขาดูอ่ะซึ่งมันเป็นพื้นฐานจริงมันมีโมเมนตัมในการชะลอลงอย่างค่อนข้างแรงแล้วก็ชัดเจนนะชะลอมาหลายเดือนแล้วแล้วก็ด้วยพื้นฐานด้วยเหตุผลเนี่ยมันบอกว่าไอ้เงินเฟ้อพื้นฐานของสหรัฐเนี่ยมันชะลอลง เงินเฟ้ออีกสายพันธุ์หนึ่งนะมันกำลังก่อตัวขึ้นก็คือเงินเฟ้อโภคภัณฑ์นำโดยน้ำมันนำโดยโลหะนำโดยสินค้าเกษตรกำลังก่อตัวเริ่มฟื้นตัวจากระดับต่ำแต่มันจะยังไม่สร้างปัญหาให้กับอเมริกานะเพราะว่าตะกร้าเงินเฟ้อของประเทศที่รวยๆเนี่ยมันจะมีสัดส่วนที่ไม่เยอะเท่าไหร่โดยเฉพาะตัวที่
อืม
FED ก็สนใจเนี่ยจะยังไม่ได้สร้างปัญหา คือมันเป็นการเก็บงานเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆตอนช่วงท้ายเท่านั้นเองแต่ว่าตัวเลขเศรษฐกิจนะแล้วก็ตัวเลขเงินเฟ้อเนี่ยอย่างช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาจะเห็นเลยว่า เงินเฟ้อเนี่ย ต่ำกว่าคาดเนี่ยทั่วไปหมดเลย วันนี้มีตัวเลขที่หนึ่งที่รุนแรงทัชใจมากสำหรับนักลงทุนทั่วโลกคือเงินเฟ้อของ UK
อ๋อใช่
อังกฤษนี่เป็นประเทศที่เงินเฟ้อรุนแรงที่สุดในบรรดา
อืม
developed market ทั้งหมดวันนี้เงินเฟ้อต่ำกว่าคาดค่อนข้างมาก confirm เลย ทั้งยุโรปทั้งอเมริกา นะแล้วเป็นระดับของเงินเฟ้อพื้นฐานด้วย นะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ทิศทางของเงินเฟ้อที่มันชะลอลงค่อนข้างเร็วกว่าคาดในช่วงนี้เป็นตัวตอกย้ำเงินเฟ้อเดี๋ยวผมจะบอกต่อไปว่าในครึ่งหลังเนี่ยผมมองเงินเฟ้อว่ามีองค์ประกอบบางอย่างที่เป็นเงินเฟ้อสายพันธุ์ใหม่เนี่ยมันกำลังก่อตัวเร่งตัวขึ้น และมันจะสวนทางกับไอ้เงินเฟ้อตัวพื้นฐาน
เคค่ะ
ของโลกพัฒนาแล้วโดยเฉพาะอเมริกาเนี่ยเงินเฟ้อพื้นฐาน core service ex housing อะไรที่เจอโรมพาเวลเขาดูอ่ะซึ่งมันเป็นพื้นฐานจริงมันมีโมเมนตัมในการชะลอลงอย่างค่อนข้างแรงแล้วก็ชัดเจนนะชะลอมาหลายเดือนแล้วแล้วก็ด้วยพื้นฐานด้วยเหตุผลเนี่ยมันบอกว่าไอ้เงินเฟ้อพื้นฐานของสหรัฐเนี่ยมันชะลอลง นะในขณะที่ครึ่งปีหลังเนี่ย เงินเฟ้ออีกสายพันธุ์หนึ่งนะมันกำลังก่อตัวขึ้นก็คือเงินเฟ้อโภคภัณฑ์นำโดยน้ำมันนำโดยโลหะนำโดยสินค้าเกษตรมีค่อยเพิ่งมีเรื่องเข้ามาในสัปดาห์นี้เรื่องสินค้าเกษตรโภคภัณฑ์แทบทุกตัวเนี่ยนะมันกำลังก่อตัวเริ่มฟื้นตัวจากระดับต่ำนะครับแต่มันจะยังไม่สร้างปัญหาให้กับอเมริกานะ
อืม
เพราะว่าตะกร้าเงินเฟ้อของประเทศที่รวยๆเนี่ย สินค้าโภคภัณฑ์พลังงานอาหารอะไรเนี่ยมันจะมีสัดส่วนที่ไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ไอ้เงินเฟ้อภาคบริการเนี่ยมันกำลังลง นะครับเพราะฉะนั้นไอ้ดูเงินเฟ้อโดยล่ำซำแล้วเนี่ยโดยเฉพาะตัวที่
อืม
FED เขาสนใจเนี่ยจะยังไม่ได้สร้างปัญหาจะไม่ทำให้ เขาต้องกลับมาเข้มงวดอีกครั้งแล้วก็เตรียมการสู่การ วัฏจักรจุดสิ้นสุดของวัฏจักรดอกเบี้ยขาขึ้นสักที นะตรงนี้เป็นมีหลักฐานที่แข็งแรงมากในช่วงล่าสุดนะไม่ต้องพูดถึงตัวเลขเศรษฐกิจซึ่งมันค่อนข้างจะอ่อนลงนะครับแล้วก็อย่าง non farm payroll ตัวเลขจ้างงานของสหรัฐเนี่ยในเดือนล่าสุดเนี่ยก็ดูแล้วมันก็คลายความร้อนแรงถึงแม้ยังดูตึงอยู่นะแต่คลายความร้อนแรงลงมาเรื่อยๆเป็นแนวโน้มนะครับอันนี้ชัดเจน ว่าในโลกพัฒนาแล้วอเมริกาและยุโรปเนี่ย มีแรงกดดันที่จะทำให้ธนาคารกลางขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยน้อยลงอย่างมีนัยสำคัญอันนี้เป็นข่าวดีต่อตลาดมากๆแทบทุกสินทรัพย์นะครับ
งั้นขอถามหน่อยค่ะเพราะว่าถ้าฟังตอนนี้คือเราน่าจะได้ใช้คำว่าจุดสิ้นสุดของวัฏจักรดอกเบี้ยขาขึ้นกันได้ละแต่คุณณัฐาเกริ่นมาว่าเราจะได้เจอกับเงินเฟ้อสายพันธุ์ใหม่
ครับ
นั่นหมายถึงว่าดอกเงินเฟ้อฆ่าไม่ตายเหรอคะหรือมันออกมาในรูปแบบไหนองค์ประกอบมันเป็นยังไงคะ
ครับ ผมขอพูดถึง3อย่างนะเงินเฟ้อมันมีหลายอย่างอย่างที่พื้นๆเลยเนี่ยเราต้องดูเวลาดูเงินเฟ้อมันดู2ตัวใช่ไหม เงินเฟ้อพื้นฐานกับเงินเฟ้อทั่วไป เงินเฟ้อทั่วไป inflation เฉยๆหรือเรียกว่า headline inflation คือรวมอาหารรวมพลังงานเข้าไปด้วย นะเงินเฟ้อพื้นฐานคือถอดอาหารถอดพลังงานออกนะครับแล้วก็อาจจะมีบางคนที่คุยแค่ อย่างที่ว่าไปเมื่อกี้ core service ex housing ถอดโน่นถอดนี่ถอดนั่นออกไปดูที่มันเป็น underlying ดูที่มันเป็นแก่นเป็นแกนจริงๆว่าตกลงแล้วเนี่ยไอตัวองค์แกนของมันเนี่ยมันกำลังขึ้นหรือมันกำลังลงที่ธนาคารกลางเขาดู นะเพราะฉะนั้นเงินเฟ้อที่บอกว่าจะมาใหม่เนี่ยเป็นเงินเฟ้อตัวเปลือกตัวข้างนอกก็คือตัวโภคภัณฑ์ นะซึ่ง
อ๋อ
ผมจะชี้ถึงโภคภัณฑ์สัก3กลุ่มแล้วกันกลุ่มแรกคือน้ำมัน อย่างที่เราทราบกันแล้วว่า kick off ตั้งแต่ต้นเดือนนี้เลยซึ่งก็คือเดือนแรกของครึ่งปีหลังเนี่ยนะซาอุดิอาระเบียเขาทำproduction cut แบบอาสาจิตอาสาเลย1ล้านบาร์เรลต่อวันที่หายไป นะแล้วก็จะต่ออายุไปเรื่อยๆเข้าใจว่าอย่างนั้นนะ เพื่ออยากคุมนะคุม supply ในตลาดเนี่ยให้มันตึงตัวเป็น supply deficit นะให้ supply มันน้อยกว่า demand นะครับแล้วมันจะทำให้ไอ้สต็อกน้ำมันเนี่ยมันลดลงด้วยอัตราที่เร็วขึ้น ในขณะที่
ค่ะ
demand จากจีนเนี่ยก็มีโอกาสที่มันจะฟื้นขึ้นมาตามมาตรการกระตุ้นนะซึ่งมาตรการกระตุ้นของจีนเนี่ยอันนี้ มาเถียงกันได้เลยนะผมยืนยันว่ายังไงเขาต้องกระตุ้นในเดือนนี้นะแล้วก็กระตุ้นอย่างรุนแรงด้วยตอนนี้มันมีความเสี่ยงจีนมีความเสี่ยงเงินฝืด
มาแน่
deflation risk เนี่ยชัดเจนนะ เขาต้องกระตุ้นรุนแรงต้องเป็น policy mix นะเป็นส่วนผสมของนโยบายการเงินและการคลังการเงินต้องผ่อนคลายการคลังต้องกระตุ้นอย่างเต็มที่เพื่อที่จะหนีตัวเงินฝืดซึ่งมันรุนแรงนะตอนนี้นะ
อืม
เพราะฉะนั้นในเรื่องของน้ำมันเนี่ยเริ่มเห็นทรงละอย่างวันนี้ก็ขึ้นมาเหนือ76นะครับผมยังยืนยันมุมมองนะภายในปี 2023 น้ำมัน 150 น้ำมัน 150 นะ WTI 150 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลดูเหมือนน่าหัวเราะเป็นไปไม่ได้ 100% จากนี้จะเป็นไปได้ยังไง นะครับแต่ว่าในอดีตที่ผ่านมาอย่าง 2008 เนี่ยน้ำมันขึ้นจาก 90 ไปเป็น 147 all time high ตรงนั้นใช้เวลาไม่ถึงครึ่งปีนะครับ
ใช่ค่ะ
ในภาวะที่ FED หยุดขึ้นดอกเบี้ยดอลลาร์อ่อนค่า แล้ว supply deficit เนี่ยหรือว่าภาวะที่ demand แซงหน้า supply เนี่ยเกิดตั้งแต่เดือนมิถุนาแล้วก็รุนแรงขึ้นในช่วงครึ่งปีหลังนี้ position ในการ short น้ำมันก็มีอยู่เยอะการลงทุนพวกการขุดเจาะเนี่ยก็น้อยกว่าปกติเพราะว่าตั้งแต่ต้นปีเนี่ยที่ไปเสนอโครงการที่ไปกู้เงินกันมาขุดเจาะเนี่ยนะอยู่บน assumption คืออะไรครับปีนี้สหรัฐถดถอยแน่นอนแต่ตอนนี้ไม่ถดถอยแล้วถูกไหมครับเพราะฉะนั้นภาวะ under investment การลงทุนใน supply ที่น้อยจนเกินไปมันจะส่งผล แล้วก็จีนก็จะเข้ามาซ้ำนะจีนเนี่ยเขาตุนน้ำมันไว้เยอะมากตุนแก๊สธรรมชาติไว้เยอะมากนะครับเขาพร้อมนะ
อืม
สำหรับสถานการณ์นี้เพราะว่าเขาจับมือกับผู้ผลิตน้ำมันเหนียวแน่นอยู่ทั้งซาอุดิอาระเบียแล้วก็รัสเซียถูกไหมครับ นะแล้วก็ชาติตะวันตกจะต้องลิ้มรสชาติ
ใช่
นะของน้ำมันขาขึ้นในรอบนี้ นะนี่คือเรื่องของน้ำมันนะส่วนเรื่องของสินค้าเกษตรเนี่ยเพิ่งเข้ามาในช่วงต้นสัปดาห์
อืม
คือรัสเซียเนี่ยวันที่17กรกฎาคมมันเป็นวันสิ้นสุดของข้อตกลง Black Sea Grain Deal ก็คือ การที่รัสเซียจะการันตีเรื่องของความปลอดภัยให้ในการที่จะยูเครนเนี่ยจะส่งออก ธัญพืชแล้วก็พวก oilseed อะไรพวกนี้ที่มันเป็นอาหารสัตว์อาหารคนนะออกจากท่าเรือทะเลดำนะครับแต่ว่าพอมันหมดอายุ17กรกฎาคมก่อนหมดไม่กี่ชั่วโมงเนี่ยปูตินก็ประกาศว่าไม่ต่อ
ต่อ
ไม่ต่ออายุมาตรการนี้ก็แปลว่าไม่การันตีความปลอดภัยแล้วไม่กี่ชั่วโมงถัดมาก็โจมตีเลยไอ้ท่าเรือที่ว่า ก็คือไม่ให้ส่งแล้ว แล้วมันไม่ได้หายไปเลยนะไอ้พวกธัญพืชอะไรพวกนี้ ยูเครนสามารถส่งพวกนี้ส่งธัญพืช oilseed เนี่ยผ่านทางพรมแดนทางบกได้นะครับแล้วก็ผ่านทางท่าเรือดานูบแต่ว่ามันจะเป็นช่องทางที่มีต้นทุนที่สูงกว่าก็จะทำให้ราคามันแพงขึ้น นะแล้วก็ส่งได้ไม่เต็มที่รัสเซียเองก็ยังส่งได้นะคือยังไม่ได้เป็นวิกฤตเต็มรูปแบบวิกฤตอาหารเต็มรูปแบบยังบอกไม่ได้อย่างนั้น ยังไม่ได้เป็นวิกฤตอาหารแต่ว่ามันมีความตึงตัวและราคาก็เพิ่มขึ้นใครที่ดูตลาดฟิวเจอร์อย่างตอนนี้อย่างวันนี้
อ๋อใช่
corn นะ soybean แล้วก็ไอ้ ตัวของ wheat นะข้าวสาลีซึ่งเป็นตัวหลักเนี่ยก็ยังพุ่งขึ้นมาค่อนข้างแรง อันนี้ก็ kick off แล้วนะสำหรับ การซ้ำเติมภาวะขาดแคลนอาหารซึ่งโดนกดดันด้วยภาวะสภาพอากาศเอลนิโยอยู่แล้ว แล้วตอนนี้ก็เพิ่มความเสี่ยงอีกอย่างเข้าไปก็คือ supply disruption ในแง่ของ soft commodity เรื่องของผลิตภัณฑ์ในโภคภัณฑ์ด้านอาหารนะครับ ในฝั่งของโลหะเนี่ยมีการคาดการณ์กันก่อนหน้านี้ว่าโลหะตัวสำคัญคือทองแดงซึ่งได้รับสมญานามว่า the new oil นะเป็นวัตถุดิบสำคัญของยุคนี้ซึ่งหลายๆอย่างจะทำให้เป็นไฟฟ้าคือ
อา
electrification รถก็เป็นไฟฟ้า อย่างอื่นก็จะขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าตัวนำโลหะตัวนำเนี่ยมีความสำคัญเป็นอย่างมากทองแดงเนี่ยมีความสำคัญเปรียบประดุจน้ำมันในช่วงทศวรรษก่อน ดังนั้นทองแดงเนี่ยมีการคาดหมายกันนะครับว่าสต็อกคงคลังของทองแดงเนี่ยจะลดลงสู่ระดับที่เรียกว่าเตะตาผู้คนเตะตานักลงทุนคือระดับต่ำอ่ะเหลือสต็อกน้อยอ่ะในโลกนี้นะประมาณสักเดือนสิงหาหรืออย่างมากก็ปลายปีนี้ นะเพราะฉะนั้นในไตรมาสนี้จับตาดูให้ดีเรื่องราวต่างๆบทความข่าวต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของภาวะตึงตัวในโภคภัณฑ์กลุ่มที่เป็นโลหะนำโดยทองแดงเนี่ยจะมีมากขึ้นลองหาข่าวดูได้เลยข่าวจะหนาตาขึ้น นะแล้วก็ด้วย การที่คนเนี่ยเอาหันมาใช้ EV มากยิ่งขึ้นมีการเร่ง ลงทุนเรื่องพลังงานสะอาดนะครับพลังงานสะอาด EV เหล่านี้เนี่ยต้องมีโลหะเป็นวัตถุดิบสำคัญทั้งสิ้นและทำให้มี demand ของโลหะหลายๆชนิดเนี่ยเติบโตอย่างก้าวกระโดดในขณะที่การเปิดเหมืองใหม่ก็ยังทำได้คล้ายๆกับเดิมยากขึ้นกว่าเดิมด้วยสินแร่มีคุณภาพต่ำลง นะครับแล้วก็ใครอยากให้เปิดเหมืองหลังบ้านตัวเองเพราะว่ามันจะ contaminate ไอ้น้ำสิ่งแวดล้อมอะไรต่างๆพวกนี้นะแล้วก็มีความเสี่ยงเรื่องของ geopolitical มีความเสี่ยงเรื่องของสัมปทานต่างๆเนี่ยมันเปิดเหมืองยากนะครับว่า demand เนี่ยเติบโตก้าวกระโดดจะทำอย่างไร มีรายงานวิจัยต่างๆมากมายบอกว่าโลหะหลายชนิดเนี่ยยังไงก็ไม่พอที่จะตอบสนองข้อตกลงปารีส 2050 จะทำ net zero นะปล่อยคาร์บอนเป็นศูนย์เพื่อต้องโหเรียกว่า
อืม ลงทุนดิ
ผลิต อุปกรณ์ new energy อะไรมากมายเหลือเกินเนี่ยแล้วก็โลหะมันยังไงมันก็ไม่พอนะครับตอนนี้มีคนไปลงทุนสตาร์ทอัพอย่างบิลเกตแจ็คมาร่วมกันกับบริษัทเหมืองนะไปลงทุนสตาร์ทอัพที่เอา AI ไปใช้ในการเพิ่มผลิตภาพหรือว่า productivity ของการทำเหมืองด้วยซ้ำเพราะฉะนั้น story ต่างๆเรื่องนี้หรือว่า งานแฟร์งานสัมมนาใหญ่ๆของกลุ่มเหมืองแร่เนี่ยทุกวันนี้จะแปลกตาไปเพราะว่ามีพวกบิ๊กพวก ผู้บริหารระดับสูงของค่ายรถยนต์ EV ค่ายรถไฟฟ้า EV เนี่ยเข้าไปหาดีลเข้าไปจับมือพันธมิตรมากขึ้นเพราะเขารู้ดีว่ามันกำลังจะขาดแคลน
ใช่
เพราะฉะนั้นในไตรมาสนี้หรือว่าครึ่งปีหลังเนี่ยสำคัญโลหะก็ขาดแคลนน้ำมันก็ตึงตัวมากนะฮะสต็อกน้ำมันจะลดพรวดๆแล้วก็ยังมีเรื่องของ
อืม
grain เรื่องของ
ค่ะ
soft commodity สินค้าเกษตรที่ มีเรื่องตึงเครียดขึ้นมาอีกรอบหนึ่งสำหรับรัสเซียยูเครน นะประกอบกับดอลลาร์ก็อ่อนค่าจีนกำลังจะกระตุ้นใหญ่ นะทุกอย่างมันมาเนี่ยแล้วก็บ่มเพาะให้ราคาสินค้าโภคภัณฑ์เนี่ยซึ่งมี correction มีการปรับฐานกันในครึ่งปีแรกนานกว่านั้นอีกตั้งแต่ช่วงหลังๆของปีที่แล้วแล้วจนถึงครึ่งปีแรกปรับฐานหนักปรับฐานลึกมากเนี่ยกำลังฟื้นตัวจากระดับต่ำนี่คือเงินเฟ้อพันธุ์ใหม่คือเงินเฟ้อ commodities เงินเฟ้อโภคภัณฑ์ ที่กำลังก่อตัวขึ้น ผมจะเรียนว่าบางคนบอกว่า เงินเฟ้อโภคภัณฑ์ก่อตัวขึ้นอย่างนี้มันก็วนกลับไปทำให้ FED ต้องขึ้นดอกเบี้ยต่อสิยังครับ
อา
อย่าลืมว่าองค์ประกอบเงินเฟ้อที่เป็นเงินเฟ้อพื้นฐานเงินเฟ้อ service ภาคบริการของอเมริกาเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงขาลงและมีแรงขับเคลื่อนไปในทางชะลอลงเนี่ยค่อนข้างชัดเจนโมเมนตัมตรงนี้ยังอยู่เงินเฟ้อพื้นฐานชะลอลงเงินเฟ้อโภคภัณฑ์กำลังก่อตัวขึ้นจากระดับราคาที่ต่ำมากนะเพราะฉะนั้นออฟเซ็ตกันไปเนี่ยประเทศร่ำรวยสัดส่วนของสินค้าโภคภัณฑ์ในตะกร้าเงินเฟ้อก็น้อยอยู่แล้วมันจะยังไม่ทำให้ไม่สร้างปัญหาเงินเฟ้อในอเมริกา นะแล้วก็ไม่ได้เปลี่ยนทิศทางของ FED ซึ่งกำลังจะหยุดขึ้นดอกเบี้ยแต่อย่างใดกระบวนการนี้นะน่าจะดำเนินต่อไปอีกเป็นเดือนเดือนเป็นหลายไตรมาสนะจนกระทั่งเมื่อไหร่จนกระทั่งราคาสินค้าโภคภัณฑ์เนี่ยหลายบางรายการหรือหลายรายการขึ้นไปถึง all time high ขึ้นไปจนกระทั่งไปเพิ่มต้นทุนบางอย่างนะแล้วก็ซึมเข้าไปในเงินเฟ้อพื้นฐานจนได้ณจุดหนึ่งมันจะซึมเข้าไปนะครับแต่มันต้องอยู่ในระดับที่สูงมาก นะน้ำมัน all time high 150 ก่อนขึ้นไปหรืออะไรแบบนี้เท่าที่ผมคิดไว้นะ มันถือจะสร้างปัญหาแล้วก็ทำให้ประเทศพัฒนาแล้วอเมริกายุโรปเนี่ยต้อง subsidy ต้องมาอุดหนุนพลังงานอุดหนุนเรื่องของ ค่าใช้จ่ายของผู้บริโภคซึ่งกำลังเพิ่มขึ้นและจะนำไปสู่เงินเฟ้อ
สินค้า
demand นั่นคืออีกหลายไตรมาสข้างหน้ายังไม่ต้องไปรีบวาง position สำหรับกรณีเหล่านั้นนะครับอีกหลายไตรมาสข้างหน้าและถึงจุดนั้นเนี่ยอาจจะเป็นปีหน้าก็ได้ไม่รู้ว่าช่วงไหนบอกยากแล้วแต่ความเร็วของมันนะอาจจะเป็นปีหน้าก็ได้ที่ทำให้ FED ต้องกลับมาเข้มงวดอีกรอบหนึ่งแล้วก็จะช็อกนักลงทุนนะตรงนั้นเนี่ยหลายตลาดจะขึ้นไป all time high นะแล้วก็จะเข้าไปสู่บันไดขั้นที่2คือจุดจบของตลาดขาขึ้นในรอบนี้อีกหลายไตรมาสข้างหน้านะตอนนี้เนี่ยถ้าไปทบทวนกลยุทธ์บันได2ขั้นสู่ภาวะถดถอยของผมเนี่ยยังอยู่ในบันไดขั้นแรกที่ต่อเนื่องยาวนานนะก็ยังเป็นขาซื้อครึ่งปีแรกเนี่ยคือ
นั่นไง ค่ะ
disinflation trade เงินเฟ้อชะลอลงยาวนานกว่าที่ผมคาดไว้เยอะนะเพราะฉะนั้นเป็นครึ่งปีของหุ้น tech นะมี AI เข้ามาด้วยก็ให้หุ้น tech เข้าไปแต่ครึ่งปีหลังเนี่ยราคาโภคภัณฑ์เริ่มฟื้นตัวแล้วทั้ง3กลุ่มของโภคภัณฑ์นะครับน้ำมันโลหะ แล้วก็ตัวของสินค้าเกษตรนะมันจะเป็นการฟื้นตัวที่แข็งแกร่งแล้วก็ FED ยังไม่เข้ามาขวางทางนะไปเต็มๆเลยกับโภคภัณฑ์เราก็วางยาวไว้อยู่แล้วติดอยู่แล้วด้วย น่าจะมาสักทีนะมันขึ้นมาช้ากว่าที่ผมคิดไว้ อีกปัจจัยหนึ่งก็ได้เอาไปอีกสักอย่างหนึ่ง
อะไรคะ
สัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นสัปดาห์แรกที่ Strategic Petroleum Reserve เนี่ยSPR ที่โจไบเดนรัฐบาลของเขาเนี่ยปล่อยออกมา200กว่าล้านบาร์เรลในช่วงปีที่ผ่านมาเต็มๆเนี่ยนะปีกว่าๆเนี่ยหยุดแล้วไม่มีการปล่อย SPR ศูนย์เป็นสัปดาห์แรก นะมันมาพร้อมๆกันไม่มีใครมาบิดเบือน supply เพิ่ม supply ในตลาดให้อีกแล้ว นะไม่ปล่อยแล้วนะเป็นขาซื้อกลับแล้วนะ
ของ อืม
เพราะฉะนั้นทุกอย่างมาโภคภัณฑ์นะครับนี่ commodity super cycle รอบใหม่ commodity super cycle รอบใหม่ KT Energy KT Oil KT Mining